Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีตุลในช่วง 1-15 มีนาคม 2569 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Energy นะคะ พลังงานชาวตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ The Hangman Four of Swords Page of Pentacles Four of Pentacles และ Queen of Swords โอเคสำหรับชาวตุลนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการนิ่งของคุณนะ อาจจะแบบอยากที่จะอยู่ เฉยๆ นิ่งๆ นะคะ อยู่ในช่วงของการที่เราจะ ฮีลตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ จาก ความรู้สึกบางอย่างเนาะ เราอาจจะมีความรู้สึกถึงความอึดอัดบางอย่างนะคะ หรือว่าเรายังรู้สึกว่าทุกอย่างยังไม่ตกตะกอนยังหาทางออกไม่ได้ หรือว่ายังหาทางแก้ไขไม่เจออะไรแบบนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังติดค้างในใจเนาะยังอาจจะยังสลัด ไม่ออกนะคะ ยังแกะมันไม่หลุดอะไรแบบเนี้ย แต่คุณกำลังที่จะคิดที่จะแบบ ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดนะคะ ในการที่จะตัดปัญหาทั้งหมดทั้งมวลออกไปนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของความหึงหวงใครบางคนก็ได้นะคะ อาจจะมีประเด็นกันในเรื่องของความหึงหวง หรือความเอาแต่ใจของใครคนนั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ ในตอนนี้เนี่ย คุณกำลังอาจจะคิดหาทางออกในเรื่องนี้อยู่ก็ได้นะคะ แต่คุณกำลังที่จะ พบนะคะ หรือว่าได้คำตอบเจอคำตอบที่คุณอยากได้นั่นเอง คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุลมด้วย ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง เขาคนนั้นว่ามี energy เป็นอย่างไร Ace of Cups Queen of Swords Nine of Wands King of Swords Knight of Pentacles ในของเขาตัวเขาเองเนี่ยนะคะ โอเค เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่รักตัวเองนะ ใช่ คุณอาจจะคิดว่าเขาเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าสร้างกำแพงกับคุณ มันมีปัญหาในเรื่องของคำพูดกันนะคะ คำพูดที่แบบ อาจจะมีคำพูดบางอย่างที่เสียดแทงใจซึ่งกันและกันไปมาก็ได้นะคะ เขาอาจจะพูดบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่าเขาเอาแต่ใจ แล้วคุณอาจจะพูดบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า คุณเย็นชาเกินไปนะ หรือพูดคำที่แบบ เขารับไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบอยู่ในช่วงของการนิ่งนะคะ ในการนิ่งที่ว่าจะตัดสินใจยังไงต่อไป แต่ถ้าถามว่าโอเคเขามีความรักตรงนี้ให้กับคุณไหม เราก็ยัง เชื่อนะคะ มีความมั่นใจว่าเขายังมีความรักตรงนี้ให้กับคุณอยู่นะ อันนี้ก็เป็น energy ของระหว่างลมกับลมได้เลยนะคะ มิถุนตุลกุม แล้วก็มี energy ธาตุดิน ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูสถานการณ์และแนวโน้ม ให้กับ ตุลกันนะคะ มีเรื่องอะไร Knight of Cups Ten of Swords Ten of Swords The Hangman Devil Magician King of Wands Temperance Three of Wands Three of Cups โอเค ในเรื่องราวนะคะของชาวตุล ความรักความสัมพันธ์อาจจะเคยมีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาหนักมากเลยนะคะ มันมีอะไรที่ดู ถึงความเจ็บปวดแหละนะ จริงๆแล้วคือถึงความเจ็บปวด หรือบางคนอาจจะเคยแบบจบกันไปด้วยซ้ำนะคะ เป็นการจบลงอย่างเจ็บปวดนะ แต่นะตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่ามันยังตัดไม่ขาดหรอกนะคะ มันยังไม่ได้จบจริงในความสัมพันธ์นี้ มันยังมีในเรื่องของความคิดถึงการวนเวียนนะคะ การที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งลุกขึ้นมา take action นะ ในการที่จะกลับมานะคะ ถึงแม้จะมีการเฉยนิ่งก็ตาม หรือในการที่จะวางแผนในการที่จะคิดอะไรบางอย่างนะ แต่ในที่สุด ก็จะต้องมีคนพยายามในความสัมพันธ์เนี้ยหนึ่งคนนะคะ พยายาม แล้วก็ เหมือนกับเป็นการสืบส่องนะคะ สืบส่องดูพฤติกรรม แล้วก็ ดูว่าจะ ช่วงจังหวะไหนที่จะเข้ามา เพราะว่าก็ยังมีในเรื่องของการเห็นภาพของการที่จะต้องพูดคุยกันอยู่ดีนะคะ พูดคุยเจรจา การปรับความเข้าใจ การมาพบปะกันอีกครั้ง หรือว่าเคลียร์นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ บุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ มันจะต้องถึงการและเวลาที่จะต้องเคลียร์กัน ให้จบให้สิ้นไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ว่า มันรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เหนื่อยที่จะไปต่อความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆนะ แต่ในที่สุดเนี่ยมันเหมือนกับว่า ในตรงเนี้ยมันก็มีช่วงระยะเวลาที่ต้องรอคอยนะคะ รอคอยที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่จะต้องลุกขึ้นมา take action และ ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งและ นะคะ มีในเรื่องของระยะทางนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ความน้อยอกน้อยใจที่ว่าเราได้ทุ่มเททุกอย่างแล้ว แต่ทำไม เขายังทำแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะของ ความคิดแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ มีใครบ้างธาตุไฟ นะคะ แล้วก็มังกรธาตุน้ำ นี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้มนะคะ ต่อไปเราจะไปดูข้อความในใจของใครคนหนึ่ง ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไง I don't have enough courage to face my fear. ฉันรู้สึกว่าฉันไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า ฉันยังมีความกลัวบางอย่างในใจ แต่ยังไงก็ตามฉันก็รอข้อความจากเธอนะ ถ้าเธอแค่ส่งอะไรมาสักนิดนึงอ่ะ ฉันจะกล้าเลยล่ะ ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วฉันก็ กลับไปคิด ทบทวนดูแล้วล่ะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ฉันตั้งใจที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นในสักวันหนึ่ง ตอนนี้ฉันก็ยังคงมีความรู้สึกที่ดีกับเธออยู่นะ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้แสดงออก หรือเธอจะไม่ได้รับรู้ก็ตาม อย่าเพิ่งปล่อยฉันไปนะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ในตอนเนี้ย จริงๆแล้วเรายังมีความผูกพันที่เหนียวแน่นกันอยู่ เพียงแต่เธออย่าเพิ่งปล่อยมือก็แล้วกัน นี่ก็คือใน ข้อความในใจเนาะ ต่อไป เราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขา สำหรับความลับนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาที่ไม่เคยรู้ก็คือ I wait for a sign from you ใช่แล้ว ฉัน จะรอสัญญาณจากเธอนะ ว่าเธอ จะเริ่มเมื่อไหร่ รอสัญญาณว่าเธออาจจะตอบรับยังไง เพียงแต่เป็นสัญญาณที่ดีฉันก็จะรีบเข้าไปทันทีเลยทีเดียว ฉันรู้ว่าที่ผ่านมา ฉันทำอะไรลงไป เธออาจจะรู้สึกว่าฉันเหมือนกับไม่รู้ตัวหรือเปล่า หรือไม่รู้ว่าตัวเองผิดหรือเปล่า จริงๆฉันรู้ดี จริงๆแล้วเราสองคนน่ะยังรู้สึกถึงกันและกันอยู่ เวลาฉันฟังเพลงอะไรต่างๆฉันก็นึกถึงเธอเสมอเลย เพียงแต่เราอ่ะมันมีความ ขัดแย้งบางอย่างนะ หรือมีอะไรที่กั้นระหว่างเราสองคนอยู่ มันก็มีเหมือนกัน ที่บางครั้งฉันก็ไม่ได้บอกหรือเปิดเผยความจริงหรือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวฉันให้เธอรู้ นี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขานั่นเอง ต่อไปเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรัก ให้กับชาวตุลนะคะ ว่าในเส้นทางนี้เป็นยังไง Start to talk เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นพูดคุยกันแล้วล่ะ จะมีการอาจจะส่งข้อความนะคะ มีการโทรมา มันจะต้องมีการพูดคุยแหละ ที่ผ่านมาน่าจะเจออะไรที่ค่อนข้าง โหดหรือว่าทรหด พอสมควรนะคะ เป็นอะไรที่แบบก็ตัดกันไม่ขาด แต่ก็เจออะไรเยอะแยะ อันนี้ก็เหมือนกับ Devil อะนะ karmic partner การเป็นคู่กรรม แล้วก็ แต่มันก็ยังดีนะ ที่เป็นความรักแบบ unconditional love นะ เป็นแบบรักไร้เงื่อนไข เป็นความรักที่เรามีความรักที่มอบให้แก่กันจริงๆในหัวใจ แต่มันต้องมีการถอดหน้ากากออกมานะคะ อาจจะแบบต้องเปิดเผยความจริง บอกความรู้สึกบางอย่างนะคะ หรือว่าจะบอกความจริงบางอย่างให้รู้ แต่ก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะ เพราะว่ามันก็ต้องมีคนร้องไห้แหละในความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเสียใจ มันอาจจะเป็นภาวะ10ดาบตรงนี้ก็ได้นะ ที่ว่ามันรู้สึกถึงความร้องไห้ ความเสียใจ แล้วก็ความเจ็บปวด ต่อไปเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร A new love ความรักครั้งใหม่เหรอ Wish upon the star Unforgettable Breaking chain และ Wait for the one มันอาจจะมีเรื่องของ <coughs> ภาวะของความรักครั้งใหม่ คือคุณอาจจะเจอกับความรักที่แบบมันต้องจบลงไปก็ได้นะ เพื่อที่จะแบบเหมือนกับภาวะในการรออะ คุณรอคอยใครสักคนหนึ่งนะ ที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่มันก็เหมือนมันมีความรู้สึกว่ามันลืมไม่ได้กับใครคนนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอธิษฐานก็ได้นะ อธิษฐานว่าโอเค ขอให้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีเถิดนะ แล้วก็อาจจะแบบเหมือนมีการเริ่มกับใครบางคน หรือใครบางคนเขาอยากจะมาเริ่มกับคุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า <coughs> ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลอะ มันมาจากใครบางคนที่เป็นแบบไปเริ่มความรักครั้งใหม่กับใคร แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานี้ตามมานั่นเอง ต่อไปเราจะไปดู Angel ให้คำแนะนำว่าอะไร สำหรับ Angel บอกว่า attraction make the effort wedding stay optimistic about your love life love yourself โอเค นี่ก็คือนะคะ ถ้า Angel เนี่ย ก็จะแนะนำบอกว่าคุณอยากมีความรักที่มันสมหวังนะคะ แล้วก็แบบเพียบพร้อมใช่ไหม สมหวังในความรัก ในเรื่องของการแต่งงานอะไรนี้เนาะ มันต้องเริ่มจากสิ่งเหล่านี้นะคะ จริงๆแล้วสำคัญทั้ง4อันเลยที่ Angel อยากบอกนะคะ เริ่มจากอันไหนดี ก่อนอื่นต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ Love yourself first รักในตัวเอง เคารพตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง นี่ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องมีขอบเขตให้ตัวเองพอสมควรนะคะ ที่จะแบบไม่ คือไม่ยอมให้ใครที่จะมาทำร้ายหัวจิตหัวใจเราซ้ำๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะต้อง คือไม่ได้ปล่อยให้หัวใจเนี่ยมัน เจ็บจนด้านชาจนเกินไปเนาะเราก็ยังแบบเหมือนกับมองว่าความรักที่ดีมันต้องมีสิ แล้วเราก็มาแบบเหมือนกับ พยายาม attract มานะคะ จะแบบตรงข้ามกับการที่จะต้องไปวิ่งไล่ใช่ไหมในการที่จะ attract ก็คือดึงดูดเข้ามา การที่จะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาได้อะเหมือนกับเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็มีความสุขอยู่ใน energy แบบคลื่นแบบมีความสุขก่อนเนาะ <coughs> แล้วพอเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าโอเค เราก็อาจจะต้องเรียนรู้อะ ว่าวิธีการที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องทำยังไงนะคะ นี่ก็คือใน Angel ข้อคิดสำหรับ ตุลคืออะไร Surrender to things you can't control แต่ถ้าตุลมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ย มัน เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้จริงๆอะสถานการณ์ตรงนั้นนะเราก็อาจจะต้องยอมแพ้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะ บางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นนะไม่ว่าแต่แง่มุมมิติใดๆเพราะแต่ละคนมันก็ต่างกันนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอปัญหาความสัมพันธ์ที่แบบดูเหมือนเอ้ยมันไม่ปลอดภัยนี่นาถ้าไม่ปลอดภัยแล้ว เราจะทำไงเราก็คงต้องเปลี่ยนโฟกัสเนาะเราก็คงจะอาจจะต้อง จัดการกับปัญหานั้นแล้วเหมือนคุณอาจจะแบบเคยเดินออกมาหรืออะไรก็ตามทีนี้เนี่ยถ้าเจอปัญหาที่มันไม่เซฟนะอันนี้อาจจะเป็นเฉพาะบุคคลก็ได้นะ <coughs> ความไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ ถ้าจะกลับเข้าไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ก็ได้ นี่ก็คือเรื่องราวของ ตุลนะคะซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ เรามีคอร์สสอนออนไลน์นะคะสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลด้วยนะใครที่ต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องการอ่านไพ่นะคะแล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะ ดึงดูด คนที่คุณต้องการนะคะหรือว่าแก้ปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะปัญหา ใครที่มีในเรื่องของ Soulmate Twin Flame นะคะหรือว่าอยากที่จะสมหวังในเรื่องของความรักก็ตาม อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ